วิทยากร ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 กล่าวพระราชดำรัส เริ่ม
ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นจิตที่หนึ่ง ลาภ ทรัพย์ และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ เศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่สองอย่างนี้จะนำความเจริญแก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียรและต้องอดทน ต้องไม่ใจร้อน ต้องไม่พูดมาก ต้องไม่ทะเลาะกัน ถ้าทำโดยเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป วัตถุประสงค์การฝึกจิตอาสา 1. สามารถเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติได้ 2. ช่วยชีวิตผู้อื่นได้ 3. สามารถดำรงชีวิตได้ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
นั่ง